ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Leo Hell Ember ของเรานะครับทุกท่านครับ มาดูกันว่าการไล่ล่าของ Leo นั้นจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับ มีไหมครับบ้านเล็กนะครับบ้านเล็ก บ้านเล็กมีครับทุกคนครับเป็นตัวปั่นอีกแล้วนะครับทุกคนครับเป็นตัวปั่นเสียด้วยครับวิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคนครับวิ่งไปนู่นแล้วครับวิ่งไปนู่นแล้วครับยังไงเอ่ยอุ้ยโดนช็อตครับทุกคนครับ โดนช็อตแล้วตีเลยไม่โดนเลยครับทุกคนครับแม่จังหวะนี้ครับเอ้ยไม่โดนครับทุกคนครับ ไล่ไปก่อนครับทุกคนครับไล่ไปก่อนวิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคนครับวิ่งไปนู่นแล้วยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยวิ่งมาดักครับทุกคนครับวิ่งมาดักครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ ไม่โดนครับทุกคนครับโอ้โหเราตีแบบฟรีไป2ทีแล้วนะทุกคนนะเราตีฟรีไป2ทีแล้วครับเอาวิ่งไปหากันครับทุกคนครับผ่านไป1นาทีครับทุกคนครับผ่านไป1นาทีครับ ก็ให้ครับปัดเรียบร้อยครับทุกคนครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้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 ครับชาร์จครับทุกคนครับไม่รอดครับป้าบเข้าให้ครับมาหาตัวปั่นพอดีครับทุกคนครับมาหาตัวปั่นพอดีสวยครับทุกคนครับสวยครับไม่วิ่งก็โดนครับทุกคนครับเรียบร้อยครับทุกคนครับไม่วิ่งก็โดนครับ ร่วงลงไปนะครับทุกคนครับร่วงลงไปนะครับตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับ ตัวหนึ่งร่วงลงไปแล้วครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้วางบนเก้าอี้ไว้ครับทุกคนครับวางบนเก้าอี้ไว้ครับ ไปทางไหนต่อครับทุกคนครับไปทางไหนต่อโยนไปเลยครับทุกคนครับโยนเช็คไปครับทุกคนครับโยนเช็คไป ทางนู้นไม่มีครับทุกคนครับทางนู้นไม่มีครับ เขาวิ่งหายไปเลยเหรอเนี่ยมาแล้วครับทุกคนครับมาละ มาทางไหนครับทุกคนครับมาทางนี้ครับทุกคนครับมาจากทางนี้ครับมาจากทางนี้เข้ามาดักเลยครับทุกคนครับเข้ามาดักเลย เข้ามาดักเลยครับทุกคนครับ ดึงไว้ครับทุกคนครับดึงไว้ครับระวังตัวนั้นมันไปช่วยกันครับทุกคนครับระวังตัวนั้นไปช่วยกันครับเนี่ยจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับโดนไล่ละทางนู้นโดนไล่แล้วครับทุกคนครับ ตีว่าวครับทุกคนครับตีว่าวครับ ตีว่าวต้องรีบเข้ามาดักครับทุกคนครับตีว่าวต้องรีบเข้ามาดักครับเอ้ยมันกางนกมาครับทุกคนครับมันกางนกมาครับ โอ้โหแล้วก็ตีโดนนกซะด้วยครับทุกคนครับแม่ผิดพลาดครับทุกคนครับผิดพลาดเลยครับ ทางนู้นโดนแกะแล้วครับเราต้องรีบตามไปเอาตัวนี้ก่อนนะทุกคนนะรีบตามไปเอาตัวนี้ก่อนครับ สวยครับทุกคนครับสวยครับชุบเขาให้ครับป้าบเขาให้ครับสวยงามครับทุกคนครับสวยงาม สวยงามครับทุกคนครับ จับยกครับทุกคนครับลงห้องวีครับทุกคนครับไม่รู้ว่าห้องวีลงทางไหนครับทุกคนครับ ห้องวีอาจจะลงทางนี้ครับเดินมาตรงบันไดครับทุกคนครับเดินมาตรงบันไดครับโอ้ถูกต้องครับทุกคนครับจำไว้ว่าห้องวีต้องลงทางบันไดนะครับทุกคนครับต้องลงทางบันไดครับนั่งไปเลยครับทุกคนครับนั่งไปเลย จังหวะนี้ครับทุกคนครับเอาแล้วจะตายอยู่แล้วเราจะมาลงห้องวีเพื่อนะครับทุกคนครับ จะมาลงห้องวีเพื่อครับเพราะฉะนั้น เอาลูกไฟใส่เบอร์2ครับทุกคนครับแล้วก็เอาเบอร์2โยนครับทุกคนครับ จุ๊บก็ให้ครับทุกคนครับ มีไหมครับทุกคนครับมีครับทุกคนครับมีอย่างนี้ก็วงแตกครับ มีก็วงแตกครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับตามไปแล้วครับทุกคนครับตามไปแล้ว เดินแซงเลยครับทุกคนครับเดินแซงครับทุกคนครับเดินแซงครับเดินแซงครับ โดนเข้าไปไหมไม่โดนเหรอครับทุกคนครับโดนครับทุกคนครับโดนครับแม่แต่ทางนี้ไม่โดนครับทางนู้นน่ะโดนแต่ทางนี้ไม่โดนครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้โยนเข้าไปครับทุกคนครับโยนเข้าไปครับ จิ๊ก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 มาทางนี้ครับทุกคนครับมาทางนี้ต่อครับจังหวะนี้ครับ ดึงเข้าไปทางนู้นครับทุกคนครับดึงเข้าไปทางนู้นครับแกะแล้วครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ Terror Shock ไปครับทุกคนครับสวยงามครับทุกคนครับสวยงามครับจังหวะนี้ครับเอาไปลงเก้าอี้ก่อนครับทุกคนครับจะได้ทำเวลาครับทุกคนครับจะได้ทำเวลา ไปสิครับทุกคนครับตุ๊กตาวิ่งหน่อยครับทุกคนครับตุ๊กตาวิ่งหน่อย ตุ๊กตาวิ่งหน่อยจังหวะนี้ครับทุกคนครับ เอาแล้วตุ๊กตามาวิ่งทางนี้ครับทุกคนครับตุ๊กตามาวิ่งทางนี้ครับ ทางนู้นเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคนครับทางนู้นเขาวิ่งไปนู่นแล้วแย่จังเลยครับทุกคนครับแย่จังเลย เก็บตุ๊กตาตัวนี้ก่อนครับทุกคนครับเก็บตุ๊กตาตัวนี้ก่อน ตุ๊กตาวิ่งตามไปนู่นแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนนะทางนู้นเขาเจ็บอยู่นะครับทางนู้นเขาเจ็บอยู่ ทางนู้นเขาอยู่กัน2คนครับทุกคนครับอยู่กัน2คนก็โยนไปครับทุกคนครับ ตามมาแล้วครับทุกคนครับตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับทางนี้ครับทุกคนครับเจอแล้วครับเจอตัวแล้วครับทุกคนครับเจอตัวแล้ว ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อุ้ยตีพลาดครับทุกคนครับ รับไป1แผลครับทุกคนครับ จุดเครื่องจนได้ครับทุกคนครับจุดเครื่องจนได้แหม ทางนู้นเขาจุดเครื่องไปแล้วครับทุกคนครับเขาจุดเครื่องไปแล้วตุ๊กตาเราจะตามได้ไหมครับทุกคนครับตุ๊กตาเราจะตามได้ไหมครับต้องรีบตามไปครับทุกคนครับต้องรีบตามไปครับไปเอาตัวไหนดีครับทุกคนครับไปเอาตัวไหนดีครับทางนู้นเขาหลบตุ๊กตาเราได้เหรอทำไมมันหลบตุ๊กตาได้วะมันเห็นกันอยู่ตรงเนี้ย นั่นออกมาแล้วครับทุกคนครับออกมาแล้วครับมันหลบตุ๊กตาได้ยังไงครับ มันหลบตุ๊กตาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ มันหลบตุ๊กตาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ต้องเอาตัวนี้แหละครับทุกคนครับต้องเอาตัวนี้แหละอย่าปล่อยให้รอดนะครับทุกคนครับอย่าปล่อยให้รอดครับ อุ้ยไม่โดนครับทุกคนครับหลบไม่ได้ครับทุกคนครับหลบไม่ได้ครับ หลบไม่ได้ครับปล่อยตุ๊กตาไปครับทุกคนครับปล่อยตุ๊กตาไปครับแบบนี้ครับ ปล่อยตุ๊กตาไปเขาพยายามจะวิ่งไปที่ประตูนะครับทุกคนครับพยายามจะวิ่งไปที่ประตูครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ ป้าบเข้าให้จนได้ครับทุกคนครับป้าบเข้าให้จนได้ครับประตูกำลังโดนเช็คครับทุกคนครับประตูกำลังโดนเช็คตัวนี้ก็ต้องลงเก้าอี้ไปก่อนครับทุกคนครับประตูรับไป1แผลครับทุกคนครับประตูรับไป1แผลครับเอาตัวนี้นั่งเก้าอี้ให้ได้แล้วไปที่ประตูนะทุกคนนะเก้าอี้อยู่ไกลเหลือเกินครับทุกคนครับเก้าอี้อยู่ไกลเหลือเกินเก้าอี้อยู่ไกลเหลือเกินหลงเข้าไปครับทุกคนครับหลงเข้าไปครับแล้วก็รีบตามไปครับทุกคนครับ ยุบเขาให้ครับทุกคนครับไม่ทันจริงๆครับทุกคนครับแม่เร็วเหลือเกินครับทุกคน รอดไปได้หนึ่งครับทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับคราวนี้เกิดอยู่กลางโรงพยาบาลแล้วจะไปทางไหนดีครับทุกคนครับไปพรมแดงก่อนเลยครับทุกคนครับ พรมแดงไม่เจอไปสุสานนะครับทุกคนครับ จังหวะนี้นะครับมันชอบมีตรงนี้นะทุกคนนะ เจอไหมครับทุกคนครับ ไม่เจอครับทุกคนครับกลายเป็นว่าวครับทุกคนครับโอ้โห เป็นงั้นไปครับทุกคนครับเป็นงั้นไป มองดูดีๆครับมองดูเดือนมันเตือนให้ใจคิดถึง รักจ๋าหนุ่มนารำพึงคิดถึงนกคลานบ้านนา มาทางนี้ครับทุกคนครับเขาอยู่ทางนี้ครับเอาเดี๋ยววิ่งออกมาเจอพอดีครับทุกคนครับเอ้ยจ้าเอ๋กันพอดีครับโอ้โหจังหวะนี้ครับทุกคนครับบอกเลยว่าจ้าเอ๋กันเลยครับทุบไม้ก่อนครับทุกคนครับทุบไม้เอาแต้มครับทุกคนครับจริงๆรีบไล่จะดีกว่าครับทุกคนครับแต่เราดันมาทุบไม้เอาแต้มครับไม่รู้ว่าไปไหนแล้วครับทุกคนครับไม่รู้ว่าไปไหนแล้วครับตอนนี้เขามีวิ่งเร็วอยู่ครับทุกคนครับเขามีวิ่งเร็วอยู่ครับเขามีวิ่งเร็วอยู่ครับจังหวะนี้ครับ ป้าบเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับ ทุบไม้เลยครับทุกคนครับโอ้โหโพสต์แมนเขาส่งวิ่งเร็วมาให้ครับทุกคนครับตอนนี้เขาวิ่งจิ๋วเลยไปชูดแล้วครับทุกคนครับเร็วมากๆแล้วบอกเลยว่าเร็วมากๆครับทุกคนครับเร็วมากๆเหลือเกินครับจังหวะนี้ข้ามหน้าต่างแน่นอนครับทุกคนครับข้ามหน้าต่างแน่นอนครับ เราต้องเดินวนครับทุกคนครับหรือว่าเราเดินอ้อมมาจะดีกว่าไหมครับทุกคนครับปล่อยลูกไฟไปเช็คครับทุกคนครับปล่อยลูกไฟไปเช็คครับอ้อมไปครับทุกคนครับตีอ้อมไปครับทุกคนครับไปนู่นแล้วครับทุกคนครับตีอ้อมไปไปนู่นครับทุกคนครับเดินมาครับทุกคนครับชึบเข้าให้ครับชึบเข้าให้ครับยังไงเอ่ยชึบเข้าให้ครับทุกคนครับชึบเข้าให้ครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ ไม่ยอมเล่นตั้งแต่แรกครับทุกคนครับไม่ยอมเล่นตั้งแต่แรก จับขึ้นเขียงครับทุกคนครับจับขึ้นเขียงครับตัวแรกนะทุกคนนะตัวแรกจับขึ้นเขียงก่อนครับหุ่นยนต์เราไล่ทางนู้นนะครับไม่เจอนะทุกคนนะพาก็ให้นะครับลงไปนั่งครับทุกคนครับลงไปนั่งก่อนครับ จะไปเช็คตรงไหนดีครับเอ้ามีมาครับทุกคนครับมาวางตุ๊กตาเลยครับทุกคนครับมีมาวางตุ๊กตาเลยครับเตรียมตัวครับทุกคนครับเตรียมตัวครับตัวนี้มาครับทุกคนครับตัวนี้มาครับตัวนี้มาครับยืนขวางครับทุกคนครับยืนขวางครับยืนขวางครับทุกคนครับยืนขวางครับ ภาพเข้าให้ครับ last effort ไปครับทุกคนครับส่วนตัวนี้ครับปล่อยหมาไปช่วยครับทุกคนครับตัวนี้ปล่อยหมาไปช่วยนะครับโอ้โหทำให้เราเดินช้าครับทุกคนครับมันเกาะขาเราครับทุกคนครับ มันเกาะขาเรา แบบนี้แล้วก็ จะได้สักแผลหนึ่งไหมครับทุกคนครับจะได้สักแผลหนึ่งไหม จะได้สักแผลหนึ่งไหมครับทุกคนครับพยายามจะวิ่งมาล่วงตรงนี้ครับทุกคนครับพยายามจะวิ่งมาล่วงตรงนี้ เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นครับยกครับทุกคนครับยกไปครับทุกคนครับยกกลับไปที่เดิมครับทุกคนครับยกกลับไปที่เดิมครับเก้าอี้อยู่ไกลมากนะทุกคนนะเก้าอี้อยู่ไกลมาก เอามาเก้าอี้นี้แล้วกันครับทุกคนครับเดี๋ยวมันดิ้นออกได้ครับทุกคนครับเดี๋ยวมันเผลอมันดิ้นออกครับทุกคนครับ ยังไงเอ่ยคราวนี้ครับใช้ไทยไปแล้วด้วยครับใช้ไทยไปแล้วด้วยครับใช้ไทยไปแล้วด้วยครับทุกคนครับใช้ไทยไปแล้วด้วยครับขวางไว้ครับทุกคนครับขวางไว้ครับป้าบเขาให้ครับ Terror Shock ไปครับทุกคนครับสวยครับ สวยเลยครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้มาทางนู้นต่ออีกตัวหนึ่งครับทุกคนครับมาทางนี้ ต่ออีกตัวหนึ่งครับยืนขวางไว้ครับเหมือนเดิมครับทุกคนครับยืนขวางไว้เหมือนเดิมครับจังหวะนี้ครับยืนขวางไว้เหมือนเดิมครับมาสองตัวเลยเหรอมาสองตัวเลยเหรอ Last Effort ไปครับเอนชานเซอร์ครับโดนครับทุกคนครับเอนชานเซอร์โดนครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ Last Effort ไปอีกหนึ่งตัวครับทุกคนครับ Last Effort ไปอีกหนึ่งตัวครับ ตีแน่พับไปอีกหนึ่งทีครับทุกคนครับลุกขึ้นมาฮิวกันเหรอครับทุกคนครับลุกขึ้นมาฮิวกันแล้วครับทุกคนครับ เอาตัวนี้นั่งก่อนก็ได้ครับทุกคนครับเอาตัวนี้นั่งก่อนครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้นั่งก่อนครับทุกคนครับแล้วก็โยนไปครับทุกคนครับ โยนไปครับ โยนครับทุกคนครับกดโยนสิครับผม กดโยนครับทุกคนครับจึ๊บเขาให้ครับ โยนครับทุกคนครับ เอ้าหวาไปสิ ไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดนนะ ไม่ได้ครับทุกคนครับ กดผิดครับทุกคนครับกดผิดครับ กด F2 ไปครับทุกคนครับส่งลูกกระตาไปครับทุกส่งลูกไฟไปครับทุกคนครับแต่ว่าครับผิดพลาดครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับผิดพลาดครับจังหวะนี้ครับผิดพลาดครับชาร์จครับทุกคนครับ โอ้โหตีโดนเก้าอี้ครับทุกคนครับตีโดนเก้าอี้ครับ อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็ครับทุกคนครับอย่างนี้แล้วก็ ไม่โดนครับทุกคนครับหลุดหมดเลยครับทุกคนครับ หลุดหมดเลยครับไล่ไปก่อนครับทุกคนครับจังหวะนี้ไล่ไปก่อนครับไม่รู้คนที่ล่วงจะล่วงตรงไหนครับทุกคนครับไม่รู้คนที่ล่วงล่วงตรงไหนครับทางนู้นกำลังโดนอยู่ครับทุกคนครับทางนู้นกำลังโดนอยู่ครับไปเอาตรงนู้นก่อนครับทุกคนครับไปเอาตรงนู้นก่อนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหไม่โดนครับทุกคนครับเขารอบ้งครับทุกคนครับเขารอบ้งนั่นเองครับจังหวะนี้ครับ ไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดนครับ ยังไงดีครับทุกคนครับยังไงดีครับยกก่อนแล้วกันครับทุกคนครับยกก่อนครับทุกคนครับยกก่อนมาทางนี้ครับทุกคนครับทางนู้นไปแกะตุ๊กตาครับ เรียบร้อยครับโอ้โหหลุดครับทุกคนครับสวยครับทุกคนครับตีตัวนู้นก่อนครับ กลายเป็นว่าครับทุกคนครับกลายเป็นว่าครับ ลูกไฟเราโดนครับทุกคนครับลูกไฟเราโดนครับจังหวะนี้ครับเอาลงเก้าอี้ไปก่อนครับลงเก้าอี้ไปก่อนครับ สวยงามครับทุกคนครับสวยงามเอาตุ๊กตามาเฝ้าตรงนี้ครับทุกคนครับเอาตุ๊กตามาเฝ้าตรงนี้แล้วก็รีบวิ่งตามไปครับทุกคนครับรีบวิ่งตามไปทางนู้นครับทุกคนครับอยู่ตรงปั่นเครื่องครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงปั่นเครื่องครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ ทำลายเครื่องก่อนครับทุกคนครับทำลายเครื่องก่อนจะยังไงเอ่ยจะมายังไงเอ่ยมายังไงเอ่ยครับจะเลยเฟสไหมครับทุกคนครับต้องให้เลยเฟสซะบ้างครับทุกคนครับไม่งั้นไม่ได้นะทุกคนนะไม่งั้นไม่ได้ครับต้องให้เลยเฟสซะบ้างครับ ต้องให้เลยเฟสซะบ้างเลยครับทุกคนครับ ทางนี้ก็พยายามจะปั่นเหลือเกินครับทุกคนครับทางนี้ก็พยายามจะปั่นเหลือเกินครับ หรือเอาสักนิดนึงดีไหมหรือเอาสักนิดนึงดีไหมจิ๊ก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 ครับทุกคนครับกลับมาครับทุกคนครับกลับมาครับกลับมาทางนี้ครับกลับมาไล่ต่อครับทุกคนครับกลับมาทางนี้มาไล่ต่อก่อนครับเดินติดไปทั่วเลยเนี่ย มันแหลกหรือมันยังไงเนี่ย เดินไล่ไปก่อนครับทุกคนครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยครับไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดนครับไม่โดนครับแต่ว่าก็ล่วงไปครับทุกคนครับ ไม่โดนก็ล่วงไปครับนั่งเก้าอี้เลยครับทุกคนครับนั่งเก้าอี้ครับตัวเดิมเลยครับทุกคนครับเอามานั่งตัวเดิมเลยนะ อ้อมหน่อยครับทุกคนครับมันทำไมมันอ้อมจังเลยวะอะมันอ้อมจังเลยฮะ เรียบร้อยครับทุกคนครับเลยเฟสไหมเมื่อกี้เลยเฟสไหมครับทุกคนครับเรียบร้อยครับทุกคนครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับไล่ออกไปครับทุกคนครับไล่ออกไปครับโอ้โหนี่ฮิวกันเสร็จหมดแล้วเนี่ยฮิวกันเสร็จหมดแล้วเหรอ ฮิวกันเสร็จหมดแล้วเหรอจังหวะนี้ครับทุกคนครับ รับไปก่อนหนึ่งแผลครับทุกคนครับรับไปก่อนหนึ่งแผลโดนไปแล้วครับทุกคนครับโดนไปแล้วสำหรับแดนเซอร์นะครับทุกคนครับแดนเซอร์ครับพยายามวิ่งไปทางนู้นครับทุกคนครับพยายามวิ่งไปทางนู้นครับชุบเขาให้ครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับแดนเซอร์เรียบร้อยครับทุกคนครับทางนู้นหุ่นยนต์ไล่อยู่ครับทุกคนครับหุ่นยนต์ไล่อยู่จับนี่นั่งก่อนครับทุกคนครับจับนี่นั่งก่อนเพราะนี่รู้สึกว่าใกล้จะแตกแล้วครับทุกคนครับมีเพื่อนพยายามจะมาช่วยด้านนี้ครับเพื่อนพยายามจะมาช่วยด้านนี้ครับ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยนะทุกคนนะเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยครับเป็นยังไงเอ่ยครับทุกคนครับเป็นยังไงเอ่ย โพสแมนนี่รู้สึกว่านั่งไปรอบนึงแล้วนะทุกคนนะโพสแมนนี่รู้สึกว่านั่งไปแล้วรอบนึงครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเอาตัวนู้นดีกว่าครับไปเอาตัวนู้นดีกว่าทุกคน โดนตุ๊กตาไปครับทุกคนครับโดนตุ๊กตาไป เข้าไปในข้างในครับทุกคนครับเข้าไปข้างในครับเข้าไปข้างในครับยุบเข้าให้ครับทุกคนครับ โอ้โหแหมออกไปทางนู้นได้ครับทุกคนครับตุ๊กตามันไล่ยังไงนี่อะตุ๊กตามันไล่ยังไงของมันนี่ ให้ตุ๊กตาไปไล่ก่อนนะครับทุกคนครับให้ตุ๊กตาไปไล่ก่อนเราเอาลูกไฟก่อนครับทุกคนครับเอาลูกไฟให้ได้ก่อนครับทุกคนครับเอาลูกไฟให้ได้ก่อนครับให้ตุ๊กตามันวิ่งครับทุกคนครับให้ตุ๊กตามันวิ่งครับ ให้ตุ๊กตามันวิ่งครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยรวบร้อยครับหนึ่งแผลครับทุกคนครับหนึ่งแผลไปครับทุกคนครับหนึ่งแผลไปครับแต่จังหวะนี้ครับตุ๊กตาต้องไปเช็คประตูแล้วล่ะตุ๊กตาต้องไปเช็คประตูแล้วล่ะหวังว่าโพสแมนจะโดนตุ๊กตาสองตัวลุมนะครับทุกคนครับหวังว่าโพสแมนจะโดนตุ๊กตาสองตัวลุมนะทุกคนนะ แต่ทางนี้เขาวิ่งอยู่ครับทุกคนครับเขาจะไปประตูนู้นนะครับเขาจะไปประตูนู้นนะครับ เขาจะไปประตูนู้นนะครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ63วิครับทุกคนครับ63วิเดินอ้อมไปครับทุกคนครับเดินอ้อมไปครับตุ๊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 บครับเรียบร้อยครับทุกคนครับ ทางนี้ล่วงแล้วนะครับเราไปประตูเลยครับทุกคนครับเรารีบตรงไปที่ประตูครับทุกคนครับ ทางนี้กำลังจะเปิดอยู่ครับทุกคนครับกำลังจะเปิดอยู่นะทุกคนนะโอ้โหไม่ทันครับทุกคนครับไม่ทันออกเร็วมากออกเร็วมากนะทุกคนนะ แม่กลับไปยกครับทุกคนครับกลับไปยกซะ ได้แค่3ตัวเท่านั้นครับทุกคนครับได้แค่3ตัวเท่านั้น ไม่เพียงพอนะทุกคนนะไม่ได้4ตัวนะครับเขา ทีมเวิร์กก็ดีมาก